สวัสดีค่ะ ร้านบ้านปัญญาวงเวียนพระราม 5 ราชพฤกษ์นะคะ วันนี้พามาดูโต๊ะกินข้าวนะคะ โต๊ะกินข้าวอันนี้นะคะ ชุดสำหรับแบบนี้เราขายเป็นชุดนะคะ ชุดหนึ่งเนี่ยก็คือจะประกอบด้วยโต๊ะตัวนี้นะคะ ซึ่งโต๊ะตัวนี้ มีขนาด 90 คูณ 150 นะคะ คือตรงนี้ 90 นะคะ แล้วก็ไปยาวไปทางนู้นเนี่ย 150 เซนติเมตรนะคะ ความสูงก็คือปกติ 80 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ ใน 1 ชุดก็ประกอบด้วยโต๊ะแล้วก็เก้าอี้ทั้งหมด 6 ตัวนะคะ นี่นะคะเป็นงานลงแลกเกอร์ก็คือแล้วแต่ว่าลูกค้าจะเลือกเป็นแลกเกอร์หรือว่า จะเลือกเป็นแลกเกอร์ด้านหรือว่าแลกเกอร์เงานะคะ อันนี้พอดีตอนที่ถ่ายทำนี่มันมืดนิดนึงนะคะ เพราะว่า วันนี้ฝนกำลังจะตกแล้วนะคะ ไม้สักนี่นะคะ ถ้าเกิดว่าฝนตกนี่ก็คือถ้าเกิดว่าเปียกน้ำนี่คือไม่เป็นไรนะคะ เพราะบางทีหลายๆคนมาถาม ว่าเอ้ยถ้าเปียกน้ำเป็นอะไรไหมอันนี้ไม่เป็นนะคะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยอย่าเอาของร้อนๆที่ประเภทที่แบบว่ายกมาจากเตาแล้วก็มาตั้งเลยอย่างนี้ก็คือไม่ได้นะคะ มันจะเป็นรอยแน่นอนเลยนะคะ อันนี้คือสีจริงของไม้เขานะคะ ต้องออกระยะไกลนิดนึง โอเค อันนี้คือสีจริงนะคะสำหรับร้านบ้านปัญญาเปิดทุกวันตั้งแต่ 8 โมงถึง 6 โมงเย็นนะคะ สอบถามรายละเอียดได้เพิ่มเติมที่เบอร์ 098-428-7619 นะคะ อันนี้รับรองความแข็งแรงนะคะ ทั้งตัวโต๊ะแล้วก็ตัวเก้าอี้นะคะ งานนี่เนียนค่ะ ไงก็เข้ามาดูของจริงกันได้เลยนะคะ ที่ตรงริมถนนนครอินทร์ตรงวงเวียนพระราม 5 นะคะ อยู่ตรงช่วง หัวโค้งตรงไฟเขียวไฟแดงพอดีเลยนะคะ นี่นะคะเก้าอี้ก็คือมันจะมีส่วนตรงนี้คือการที่มีตรงนี้ทั้งสองฝั่งตรงนี้มันจะทำให้เก้าอี้นี่แข็งแรงนะคะแล้วก็มีโครงสร้างด้านล่างแบบนี้รับรองว่าแข็งแรงแน่นอนนะคะ อยู่ได้ยาวนะคะ คือเรียกได้ว่าคุ้มเลยอะค่ะ และอย่างหนึ่งคือเราจะติดสักหลาดพอดีอันนี้ <laughs> ยกไม่ขึ้นนะคะ จะมีสักหลาดหรือว่าพรมอัดที่เป็นสีน้ำตาลอยู่ข้างล่างของอันนี้นะคะ สีมันจะคล้ายๆกันการติดสักหลาดเนี่ยดียังไง ดีตรงที่คือมันจะพื้นเนี่ยมันจะไม่เป็นรอยนะคะ เดี๋ยวมาดูตรงข้างหลังก็ได้ค่ะว่าสักหลาดที่เราใช้เนี่ยเป็นแบบไหน เดี๋ยวนะคะ หาดูจากข้างหลังนี้แป๊บนึงโอเคค่ะนี่ค่ะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยคือเอาไปติดไว้ที่ตรงขาโต๊ะแล้วก็ขาเก้าอี้นะคะ เพื่อที่จะพื้นบ้านเราจะได้ไม่เป็นรอยนะคะ อย่าลืมนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 098-428-7619 นะคะ เปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 8 โมงถึง 6 โมงเย็น แล้วพบกันที่ร้านนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามร้านบ้านปัญญา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ